อันนี้ห้องหกทับเจ็ดนะคะ ตอนนี้เราก็เหลืออยู่กันห้าหกคนแล้ว มี มีสุ
เจ็ดเจ็ด
มีจี๊บค่ะ มีสุวนันท์ มีครีม แล้วก็มีเฟื่อง
เฟื่องทำไมไม่พูดให้มันอยู่ตรงนี้วะ
วันนี้เราก็เขียนกระดานกันเยอะแยะเลยว่างค่ะ คือว่าเราไม่มีอะไรทำกัน
แน่นอน
โรงเรียนก็ไม่ไปค่ะ ชุมนุมชุมนุมก็ไม่สนแล้วค่ะ
ไม่เรียนค่ะ
ตอนนี้เพื่อนเรากำลังเพลินนะคะ
แซดค่ะแซด
ดูแต่ละคนที่เขียนนะคะ ห้องตาย อ๋อเราเล่นไม่มีค่ะนี่เลยไม่ยอมไป
อืม
รักหรือไปเสียใจเท่ากัน อันนี้โดนค่ะ
เจ็บแต่ยิ้มได้
ผิดที่เวลา ผิดค่ะ
เจ็บที่เรา
ไหนต่อ ไหนอ่ะ อันนี้เอาอะไรอีก น้ำตาในอก อกแม่มั้งคะเนี่ยนี่ อันนี้เพื่อนเราเขียนเขาว่านะคะ
อันนั้นเฟิร์นเขียนค่ะ
อันนี้ส่วนนี้ก็ไม่อยากถูกลืม ไม่จำอ่ะไม่จำ ควาย
เน้นนิดนึง
ควายนี่ชัดสุดนะคะนี่เหงา เหงานี่ใช่เลยเพื่อนก็เหงา ไม่อยากถูกทิ้ง เวรกรรมน่าเป็นเวรกรรมของไอ้พวกนี้มันทำแบบว่าหลายคนในนี้คนแรกนะคะ เยอะมากค่ะหม้อค่ะหม้อจัดอ่ะ
ด่าแฟนค่ะ
ส่วนนี้นะคะชีเป็นของเราใช่ ส่วนภาพรวมๆนี่ห้องเจ็ดเป็นหมดเลยค่ะ ดูอย่างนี้นะคะหกทับเจ็ดทนได้ทุกอย่างสีทนได้ค่ะ
มียัน
เจ็บแต่ยิ้มได้
ไปนะคะแค่นี้ก็จบนะคะ
ต่อต่อ
บ๊ายบาย
อ่ะหันมา
บ๊ายบา ย
เอาหลับ
เฮ้ยมาหันนี่คือตอนแค่